สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปฟังนิทานพื้นบ้านจากเยอรมนี ที่พี่น้องกริมรวบรวมไว้ เรื่องหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลึกลับ การทรยศ และการแก้แค้น เรื่อง The Goose Girl เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องนี้จะพาเราไปสู่โลกแห่งเวทมนต์ที่ความจริงและความเท็จเปลี่ยนที่กันได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันไกลโพ้น มีหญิงสาวผู้งดงามคนหนึ่ง ถึงเวลาที่เธอจะต้องเดินทางไปแต่งงานกับเจ้าชายในดินแดนอีกฟากหนึ่ง พระราชินีแม่ได้เตรียมการเดินทางอย่างพิถีพิถัน โดยส่งสาวใช้ที่เชื่อใจได้ไปด้วย และที่สำคัญที่สุด คือม้าตัวโปรดของเจ้าหญิง ชื่อ ฟาราดา ฟาราดาไม่ใช่ม้าธรรมดา เพราะเขาสามารถพูดได้ และเป็นเพื่อนรักของเจ้าหญิงมาตั้งแต่เด็ก ก่อนออกเดินทาง พระราชินีแม่ได้มอบผ้าเช็ดหน้าสีขาวผืนหนึ่งให้เจ้าหญิง บนผ้าเช็ดหน้านั้นมีหยดเลือดสามหยดของพระองค์
ลูกรัก จงเก็บผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไว้ดีๆ มันจะปกป้องเจ้าในการเดินทาง
พระราชินีตรัสด้วยความรัก การเดินทางดำเนินไปได้หลายวัน แดดร้อนจัด เจ้าหญิงรู้สึกกระหายน้ำมาก เธอจึงขอให้สาวใช้ไปตักน้ำในลำธารให้ แต่สาวใช้ผู้ชั่วร้ายกลับตอบว่า
ข้าไม่ใช่คนใช้ของเจ้า ถ้าเจ้าต้องการน้ำ ก็จงลงไปตักเองซะ
เจ้าหญิงต้องไปตักน้ำด้วยตัวเอง แต่เมื่อเธอก้มลงไปตัก ผ้าเช็ดหน้าที่มีเลือดของแม่กลับลื่นหล่นลงไปในกระแสน้ำและหายไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ เพราะผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นคือสิ่งที่ปกป้องเจ้าหญิง สาวใช้ผู้ชั่วช้าเห็นโอกาส เธอข่มขู่และบังคับให้เจ้าหญิงแลกเสื้อผ้า แลกตำแหน่ง และที่สำคัญที่สุด บังคับให้เจ้าหญิงสาบานว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ไม่งั้นจะฆ่าเธอทิ้ง
ถ้าเจ้าไม่ทำตาม ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้ง
สาวใช้ขู่ด้วยเสียงเย็นชา เมื่อมาถึงปราสาท สาวใช้ได้ปลอมตัวเป็นเจ้าหญิง แต่เธอ กลัวที่ม้าฟาราดาจะเปิดโปง เธอจึงหาข้ออ้างให้ฆ่าฟาราดาทิ้ง
ข้าต้องการเนื้อม้าสดๆ เพื่อเป็นอาหารในงานแต่งงาน
เธอขอให้กษัตริย์ ฆ่าม้าฟาราดา เจ้าหญิงรู้ข่าวก็เศร้าโศกมาก เธอขอร้องคนเชือดม้าด้วยน้ำตา ได้โปรด ช่วยเอาหัวของฟาราดา ไปแขวนไว้ที่ประตูเมือง ที่ข้าต้องเดินผ่านทุกวัน คนเชือดม้าเห็นใจ จึงทำตามที่เธอขอ แม้จะตาย แต่ฟาราดายังมีพลังวิเศษ หัวของเขายังพูดได้ ทุกเช้า เมื่อเจ้าหญิงเดินผ่านประตูไปเลี้ยงห่าน เธอจะหยุด และพูดกับหัวม้า โอ้ฟาราดา และฟาราดาจะตอบ
โอ้ เจ้าหญิงน้อย หากแม่เจ้ารู้เรื่องนี้ หัวใจของพระองค์ คงแตกสลาย
เมื่อเจ้าหญิงถูกส่งไปทำงานเลี้ยงห่านในป่าใหญ่ ร่วมกับเด็กชื่อ คอนราด ในทุกวันเธอจะปล่อยผมยาวสีทองของเธอลงมา เพื่อหวีผม แสงแดดที่ส่องผ่านผม ทำให้มันเปล่งประกายระยิบระยับเหมือนทองคำ คอนราดเห็นผมสวยมาก อยากจะดึงเส้นผมไปเก็บ แต่ทุกครั้งที่เขาเข้าไปใกล้ เจ้าหญิงจะร้องเรียกลม และผมจริงๆ ก็จะมาเป่าหมวกของคอนราดปลิวไป ทำให้เขา ต้องวิ่งไล่ตามทุกครั้ง คอนราด เริ่มสงสัยพฤติกรรมแปลกๆของสาวใช้คนนี้ เขาจึงไปเล่าให้กษัตริย์ฟัง กษัตริย์สนใจมากจึงแอบไปดูด้วยตัวเอง พระองค์ได้ยินการสนทนา ระหว่างเจ้าหญิงกับหัวม้าฟลดา และได้เห็นเวทมนต์เรียกลม กษัตริย์รู้ทันทีว่าเธอไม่ใช่สาวใช้ธรรมดา พระองค์จึงเรียกเธอมาพูดคุยส่วนตัว แต่เจ้าหญิงไม่กล้า เพราะผูกพันด้วยคำสาบาน กษัตริย์ฉลาดมาก พระองค์จึงพูดว่า
ถ้าเจ้าไม่สามารถเล่าให้ข้าฟังได้ งั้นเจ้าช่วยเล่าให้เตาฟืนฟังแล้วกัน เจ้าจะได้ระบายความในใจ
เจ้าหญิงจึงเข้าไปในห้องเตาฟืน และเล่าเรื่องราวทั้งหมดออกมา แต่กษัตริย์แอบฟังอยู่ข้างนอก พระองค์ได้ยินเรื่องราวการทรยศทั้งหมด กษัตริย์ทรงกลิ้วมาก พระองค์จัดการแก้แค้นอย่างชาญฉลาด วันต่อมา พระองค์เรียกสาวใช้ผู้ทรยศมาถามว่า
เจ้าคิดว่าคนที่ทรยศต่อนายของตนควรจะได้รับโทษอย่างไร
ควรจะจับเธอใส่ในถังที่มีตะปูแหลม แล้วให้ม้าลากไปทั่วเมือง จนกว่าจะตาย
ดีมาก
กษัตริย์ตรัส
นั่นคือโทษที่เจ้าจะได้รับ
ความจริงถูกเปิดเผย สาวใช้ผู้ทรยศถูกลงโทษอย่างที่เธอเองเสนอ ส่วนเจ้าหญิงแท้จริง ได้แต่งงานกับเจ้าชายอย่างมีความสุข และครองราชย์ด้วยความยุติธรรม และเมตตากรุณา และทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป เรื่องราวของเจ้าหญิงผู้เลี้ยงห่าน สอนให้เรารู้ว่า ความจริงไม่สามารถซ่อนไว้ได้ตลอดไป ไม่ว่าจะใช้เวลานานเพียงใด ความจริงก็จะเผยออกมาในที่สุด คนที่ทำความชั่วจะได้รับผลกรรม และความยุติธรรมจะมาเสมอ แม้จะช้า แต่จะไม่ขาด และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความดีและความบริสุทธิ์ใจจะได้รับการปกป้องจากพลังแห่งความจริง สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดนิทานดีๆ ในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ค่ะ